สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับผม มื้อนี้ก็ มาหาปลาครับ
ปลาขอด
ปลาข่อนยูสา มาครับคุณแม่ครับผม
พูดปลา
คุณย้ายแต่งพุ่นปลาครับพี่น้องเบิ่งแน่พุ่น พุ่น
พูดพูด
เอาไหมแม่จัดการเลย
มาเลย
ให้ แม่จัดการนะครับผมผมบ่ลงหรอก
เป็นย่านสม
<laughs> ผมย่านขี้ตม <laughs>
ตรงไหน
มัน สิแห้งโดนอันโดนเติบแล้วครับ
โอ้ยคนน้อยด้วย
ปลาหลายแห้งเลยครับนี่ย่านมันตายถิ่มครับเพราะว่ามันอันนี้แล้ว
นั่น
ฝนบ่ตกจักเถื่อ
โอ้ยคิดว่าเหมือนกันปลาเนี่ย
เจ้าของเพิ่นคิดฮอดว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs>
อ่ะมันแห้ง ปีนมันใส่อยู่
แม่นอยู่มัน มันแห้งอันนี้อยู่
ใส่ดิซื้อมันแดงแห้ง
มันแรงแห้งครับแรงก็ทุกปีเลยปีนี้ จะสิคนขึ้นอยู่ซะมาเดี๋ยวนี้
ผมเหนียวเน่าผมเที่ยวทั้งในบุญปลา
ปุ่นปลาครับแน่ปุ่น โอ้ดีอยู่บ่มีคนมาเอาเลยตัวนี้แม่
อืมดีเนาะ
แม่นแม่นดี บ่มีคนมาเอาเลย
โอ้ยต้มมัน
นี่หยังอะนะ กระสอบ
ไม่เอาอะไรหรอก
โอ้ยปุ่น
ไประบันพี่น้องสิจับแบบไร ไม่จะบอกบันได
สวิงอะจะว่าเอาเอาอ่ะ
มาขนาด นี่ดีมากขนาด
เอาสวิง
ยิงก็บ่เป็นกำกานี่ล่ะ
<laughs>
เป็นหก
ถ่ายยาวๆเลยครับพี่น้อง
จังได๋สอนในสวิงเพิ่น ยิงก็ยิงเพิ่นเพิ่นข่อย
อุ้ยเบิ่งนะครับคุณ อุ้ย บ่มาเอากะสิแห้งตายแห้งทิ่มบ่ซื่อครับ
ของก็ถือกี่ตมไหมอ่ะ
ถือเลยล่ะเจ้านั่นมันเต็มเต็มผ้าเจ้านึงไง
เอาครูมาเป็นปลาเข่งไปค่ะ
แยกกันซะบ่
แยกออก
แยกก็แยก
ทอดปลาเขา
จมอยู่ครับจมอ้อมๆอยู่ว่า
น้ำแห้ง
น้ำปลาสิแห้งละมั้งแล้วว่า เมื่อช่วงนี้ก็อากาศร้อนแฮงครับพี่น้อง
โอ้ ยจะมาเด่นไม่ได้กูไม่ได้ต้ม เข้าตาเลยวัน
อืมโยนไก่โยนนั่นก็มี
เหมือนต้องสอดไง
อยู่ในหนอง ถ่ายเทคเดียวเลยครับ
จับยากเกินป่าเนาะ ย่านมันตายถึงซื่อ ปีปีไรตายถึงเบิด
เพิ่นแฮ่งมีแผนว่าเพิ่นจะถมสาเพิ่นว่า
ต้มนี่กินปลาว่ะพี่น้อง กินหน่อยก็ได้กินหลายยัง บ่มาเอาเลยได้เนาะ
บ่มีไผมาเอาเลยแล้วนี่ โอ้ย อุ้ยปลาเข็งปะ
เก่งก็บอกหลายอืม
นั่นปลาคอนะ
แล้วก็เก่งมันเก่งบ่ เดี๋ยวปกตัวนี้
ปูน มันมีอันไหนอยู่ดอกมีแนวล่างอยู่ดอกน้ำล่างอยู่ อย่าหยอกมันได้ไหม
ไม่ได้หยอก ไม่หยอกกู
<laughs> หยอกปลาหรือหยอกนี่โอ้ย นั่นโอ้ย
แม่นหนังไหนกันหรอ
นี่ตัวนึงครับ
ว่าที่ค่ะคนนี้ก็บ่ได้
มันมันนี่
คนนี้มาม้างเดียว
คิดว่ามันคิดว่าฝนที่ตกแห้งครับช่วงนี้
ว่าจะว่าจับเอาว่าจะว่าปลาไป
ไปแล้วแม่ลงแล้วคุณ
มึงมาลงตัวไงบ่
เออตัวใหญ่ลงไปแล้ว
มาหน่อย
สีใหญ่อยู่
นกขากูได้เนี่ย
ลงในขาเจ้าวะ
ก็ว่าจะจับก็เข่งเฮ็ดให้กู ตัวนะก็ลอยไปใช่ปะ
โอ้ย ปลาคอครับปลาคอพี่น้อง วันสี่เหลือไปบ้านเฮาอยู่มันเมา
เลยไปแล้วไปร่างตูกัน ร่างได้ปะ
ล่างได้อยู่เนาะไปเอาน้ำอยู่ ไปเปิดไดล่างเลย เออแม่ต้องไปเพราะว่าต้องไปเติมน้ำมันอยู่ <laughs>
เออเข่งที่ตาย
หมู่เขาพากันหาอยู่หนองธรรมชาติครับเจ้าของก็หาอยู่นี่ล่ะ น้องนี่เจ้าของนี่ หมานนี่ครับนี่ให้ทุกรอบเลย
น้องนา น้องน้าโมเดล ว่าอยู่มันสิแห้งมันสิแห้ง ก็บ่สนใจ ไงน่ะ ไงบ่ได้เฮ็ดกินเนาะ ก็เก่งก็มีแต่ตัวใหญ่ บ่มีตัวน้อย
แต่ปลาเข็งไหม
ก็เข็งแม่ไงโอ้ยแม่น้อยเลย
แม่ใหญ่
ไปปล่อยใส่กับ
ไปครับปล่อยแล้วเก็บปลาเข็ง
เจ้าหูแล้วเจ้าว่าเอายังไงหรอกมันใช้ ว่าหนังก็หนังแล้วบ่มาคนหรอก เจ้าบ่อึดบ่อยาก ตัวนี่
โอ้ย
เอาเอา
โอ้ย
โอ้ย พูด
นั่นน่ะเป็นหัวเป็นหัวอยู่นะ หัวป่าไอ้นั่นหมุน
ป่าเด้กูดิ
โอ้ยขี้ตมติดเขาเลย <laughs> ดิ้นแหง
ขนาดปลาเข็งไปหลายเลยนะ มันยังหลายอยู่
พอไปมันก็สิตายทิ่มไปซื้อ
อืม
เอาไปปล่อยลงอยู่ถามก็ได้ตัว ปล่อยลงนะอัน กุดอยู่ถาม
จะดีใจโอ้ย ก็ปล่อยตากแห้งนี่หรอก วุ้นก็เป็นอยู่เลย ไปละพ่อแห้งนี่ไปละ
โอ้ยตกไปนี้นะปะนั่นเลย
จับเนี่ยรู้จะแทงไหน
หืม
จับแนวนั่นหรอก จับมาแล้วก็ดูดมือ
ปุ่นมันบืนขึ้นโคกแล้วมัน ปุ่นได้อีกแล้วครับ
โอ้ย
โอ้ย
เข้าตาบัน ทรมาน เข้าหูเข้าตาห้อม
เออพี่เหรอ ปุ่น ปลาบ่แม่นหน่อยนะครับนี่
ได้ลูกหลายอยู่
ปุ่นปุ่น โอ้ย หยอกปลาครับ
คนกับก็ต้มหนึ่งนี่ โอ้ย คนมันก็หาป่าหาปูเนาะ
นั่นจับขึ้นมีตั้งแต่ปลาครับพี่น้องอุ้ย
จ้ะ นี่ดี
กด กดติดตามไว้นี้ได้พี่น้องเลย ช่องบ่าวอ๊อฟลูกอีสานครับ ว่าจักสิไทยคอนเทนต์นี้ยังครับช่วงนี้
ทายยังสิมีคนเบิ่งเนาะ
บ่บ่ค่อยมีคนเบิ่ง <laughs> ก็สิบ่รู้จักสิถ่าย
เกลียดขี้ตมบ่เบิ่งบ่
นอนเกลียขี้ตมคือควายนี่บ่
อืม คอนเทนต์เนาะ แล้วก็ปล่อยมันตายมัน
ดีก็ปล่อยทิ่มครับ
วันเช้า
พู้นน่ะ จับลงแม่นปลาโลด มันมาขอนกันน่ะเนาะแม่
อืม เข่ง มาเบิดได้เพิ่นฟัง กินมันสั่นเนาะ
น้องน้อยๆกะสะกัน กันกูสาครับ
ปลาตัวเอาอะไรมันดิ้น
<laughs> โอ้ยเนาะ
เรียกว่าอะไรมันดิ้นพี่น้อง ต้องสาเอา บ่มันเชี่ยวสารเลยนี่ ผมโตยังจับอะไรอยู่เนาะ
ปิดไปอีกเนี่ยนะมันสิมันสิขาดใส่กันนั่นน่ะ
นี่ว่ะ
อืม โอ้ย ว้ายโอ้ย
ใช่โต
บ่ได้เพราะโต ได้แต่ปลาเข็ง
แต่ปลาเข่ง
โอ้ย
วิ่งขึ้น
โอ้ยนี่ออกมาดิล่ะ
เอาไปทำใจ จะไปหามึงทันแท้ ไปไป ไป แม่งอยู่อยู่
เล่นกับมันหลาย
อยู่อยู่ กูหนังยังจะป่า อุ้ย ป่ายังกระลกกระเดียอยู่
นี่ ตักลงนี่มันมันนั่นโลดครับแป๊บเดียวเลย
เอา ตัวยังไงปลาเก่งก็ได้ นี่บอก
แม่นแม่นนั่นล่ะ โอ้ เป็นหัวเป็นหัวอยู่วะ
อุ้ย เข็ง
อุ้ยนี่ตั้งแต่ป่าครับ พอมันขอนแล้ว
ปลาขอนจ้ะ
<laughs> อืม
เดี๋ยวก็มาเก็บปลาขอน นี่หัวมันพี่น้อง เก็บง่ายมัน ใส่
โอ้มือเหนียวแต่ว่ามือเก่าตัวนี้
เอานั่นน่ะบ่
มีการซิดพร้อม
เอานั่นใส่แล้วบ่
บ่
เอากล้องมาใส่แล้วบ่
บ่ เอาละครับมันโดนแล้วครับผมคือที่จบไปแค่นี้ละเบิ้งเบิ้งปลานะพี่น้องคุณนะ
ปลาหลายโพด
ปลาลายแห้งครับทั้งปลาเข็งปลาคอครับ ฝากไว้ด้วยครับผม กดติดตามไว้เนี่ย
ต้องตมนี่ละ
<laughs> คลิปนี้ก็พอไว้แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ